สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจชานนท์ภูกระเหมา สังกัดหมู่สามหมวดหนึ่งกองร้อยที่สามเลขที่ยี่สิบเจ็ดกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อ ขอความช่วยเหลือให้ชาวบ้านแจ้งเบาะแสของยาเสพติดครับผม ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักประเภทของยาเสพติดทั้งหมดว่ามันมีอะไรบ้างนะครับครับยาเสพติดมีทั้งหมดห้าประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่ง ยาเสพติดชนิดให้โทษร้ายแรง เป็นยาเสพติดที่ไม่มีการนำมาใช้ในการแพทย์นะครับ และทำให้เสี่ยงต่อการติดยาของประชากรในระดับรุนแรงเช่นเฮโรอีนยาบ้ายาอีเป็นต้นครับประเภทที่สองนะครับ ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เป็นยาเสพติดที่มีประโยชน์ในการรักษาโรคในระดับน้อย จนถึงมากและทำให้เกิดอาการเสี่ยงต่อการติดยาของประชากร ระดับที่พึงระวังเช่น มอร์ฟีนโคเคนและโคเคอีนเป็นต้นนะครับผมประเภทที่สามนะครับเป็นยาเสพติดให้โทษที่มียาเสพติดประเภทที่สองเป็นส่วนผสมอยู่ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับไว้เป็นยาที่ทำให้เกิดอาการเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรน้อยแต่ยังคงมีอันตรายและมีประโยชน์ ในด้านการรักษาโรคเช่นยาแก้ไอผสมโคเดอีนประเภทที่สี่ครับ สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือประเภทที่สองเช่นอะเซติกแอนไฮไดรด์อะเซติกคลอไรด์ประเภทที่ห้านะครับผมยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้อยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สี่เป็นยาเสพติดชนิดพืชครับผม เช่นกัญชา พืชกระท่อมเห็ดขี้ควายเป็นต้นนะครับผม ซึ่งทุกส่วนของลำต้นหรืออะไรที่เกี่ยวกับต้น ซึ่งเป็นสารเสพติดทั้งหมดนะครับ นะครับ ยาเสพติดทั้งห้าประเภทนี้ส่วนมากวัยรุ่นก็ตามแถวบ้านก็อยากรู้อยากลองครับผม ก็ขอความแนะนำให้ญาติพ่อแม่พี่น้องช่วยเตือนลูกๆหลานๆท่านนะครับ หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็ช่วยแจ้งเบาะแสให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ปฏิบัติการดำเนินการต่อไปนะครับ เพื่อช่วยกันลดปัญหายาเสพติด แล้วก็อาชญากรรมตามหมู่บ้านและชุมชนนะครับผม ขอบคุณครับ